สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องระบบนิเวศนะคะ ซึ่งกลุ่มของเรามีสมาชิกดังนี้ค่ะ หนึ่ง. เด็กหญิงจันทการบุญขาว สอง. เด็กหญิงจุฑาทิพย์ลีลาศ สาม. เด็กหญิงนันทิการจอมรัตน์ สี่. เด็กหญิงปัทมาพรคำโท ห้า. เด็กหญิงประภาพรมวลสุข และ หก. เด็กหญิงสุธิมาสังใหม่ค่ะ ซึ่งวันนี้เรื่องที่เราจะมานำเสนอเป็นยังไงนั้น ก็ไปติดตามชมกันได้เลยนะคะ
นี่คือนาเวียลนะคะ เราจะใช้ในการสำรวจระบบนิเวศของพวกเราค่ะ โดยที่ฝั่งนี้จะเป็นหนองนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นนาข้าวค่ะ
โดยในระบบนิเวศนี้ก็จะประกอบไปด้วย ข้าว ไข่หอย หอย ปู ปลา นก งูค่ะ
ในระบบนิเวศนี้ ข้าวเป็นผู้ผลิต
อะไรกินข้าว
หอยกับปู
แล้วอะไรกินหอยกับปู
นกกับงู
อ่ะแค่นี้เหรอ
ไม่แล้วงูแล้วงูก็โดนนกกิน
เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ